กิจกรรมโครงการส่งเสริมพระพุทธศาสนาแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา วัดโพธิ์ศรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่วัดโพธิ์ศรี พระครูวินัยธร สันติ สันติกโร เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พุทธศาสนิกชนร่วมปฏิบัติธรรมเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายกมลตราชู รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ตัวแทนเขต ผู้อำนวยการกองการศึกษา และตัวแทนเจ้าหน้าที่เทศบาลเข้าร่วมกิจกรรม ด้วยคณะสงฆ์จังหวัดมหาสารคาม เทศบาลเมืองมหาสารคาม ร่วมกับพุทธสมาคมจังหวัดมหาสารคาม ยุวพุทธิกสมาคม สำนักงานพระพุทธศาสนา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม กำหนดจัดกิจกรรมเทศนาออนไลน์ในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดโพธิ์ศรี ตำบลตลาด อำเภอเมืองมหาสารคาม เนื่องจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า เพื่อปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงต้องจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาในวันสำคัญ โดยมีการถ่ายทอดผ่านช่องทางออนไลน์ให้พุทธศาสนิกชนได้รับทราบ เช่น ถ่ายทอดเสียงจากสถานีวิทยุชุมชนเทศบาลเมืองมหาสารคาม คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ร้อยใจชาวเทศบาล ไลฟ์ทางเพจเทศบาลเมืองมหาสารคาม เพจสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม เพจสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม และเพจนายเชษฐ์อิสระมหาสารคามทันข่าว สำหรับกิจกรรมวันนี้ ประกอบด้วยพิธีการสวดมนต์ไหว้พระแปล พระครูวินัยธรสันติสันติกโร เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีแสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อ ภิกษุสองสหายหมายความว่าผู้มีปัญญาดีเมื่อชนทั้งหลายประมาทแล้วไม่ประมาท เมื่อชนทั้งหลายหลับแล้วตื่นอยู่โดยมาก ย่อมละบุคคลผู้มีปัญญาทรามไปเสีย ดุจม้าตัวหนึ่งมีฝีเท้าเร็ว ละทิ้งตัวหากำลังมิได้ไปฉันนั้น เมื่อแสดงพระธรรมเทศนาจบลง ผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมถวายกัณฑ์เทศน์ พระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี